ผู้ที่เสี่ยงโรคถุงลมโป่งพองนะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะครับหรืออยู่ใกล้ชิดคนที่สูบบุหรี่นะครับสองนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารนะครับสามครับคนที่ทำงานกลางแจ้งนะครับหรือทำงานตามท้องถนนสี่นะครับผู้ที่ทำงานโรงงานนะครับหรืออยู่ใกล้โรงงานอาการของโรคถุงลมโป่งพองนะครับจะแบ่งได้เป็น2แบบนะครับแบบที่1นะครับอาการเหนื่อยก็จะเป็นได้ตั้งแต่นะครับเวลาออกแรงมากถึงจะเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเป็นหนักๆนะผมเวลานั่งพักก็เหนื่อยแบบที่2นะครับจะมีเรื่องของการไอนะครับไอก็จะเป็นลักษณะไอเรื้อรังนะครับผมจะมีเสมหะก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีเสมหะนะครับก็จะมีในปริมาณที่เล็กน้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นตอนเช้าในการวินิจฉัยโรคนี้นะครับเราจะสงสัยคนไข้ที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองครับอยู่ในความเสี่ยงหรือเปล่าเช่นนะครับคนที่สูบบุหรี่นะครับหรือได้รับฝุ่นควันมาเป็นเวลานานการเหนื่อยง่ายนะครับหรือว่าไอเรื้อรังซึ่งเรานะครับจะยืนยันการวินิจฉัยโรคนี้นะครับโดยการตรวจสมรรถภาพทางปอดโดยการเป่าปอดและพบว่ามีการตีบแคบนะครับอุดกั้นของหลอดลมจากการตรวจสุขภาพร่างกายนะครับอาจจะไม่พบความผิดปกติการเอ็กซเรย์ก็ด้วยนะการรักษาโรคถุงลมโป่งพองนะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือนะครับแบบใช้ยาและไม่ใช้ยาส่วนที่1นะคือการใช้ยาครับยาหลักก็คือยาขยายหลอดลมนั่นเองครับเพื่อบรรเทาอาการคนไข้เรานะครับจะใช้ยาในรูปแบบพ่นสูบนั่นเองนะครับเราจะไม่ใช้ยารับประทานครับเนื่องจากมีผลข้างเคียงที่เยอะกว่าส่วนที่2คือการรักษาแบบไม่ใช้ยาคือการงดบุหรี่และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็ออกกำลังกายนะครับเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางปอดสำหรับวิธีป้องกันโรคนี้นะครับเราสามารถทำได้ง่ายๆเนื่องจากนะครับโรคถุงลมโป่งพองนะครับเกิดจากสารพิษที่เราสูดเข้าไปเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องงดและหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้นะครับ4วิธีดูแลตัวเองนะครับให้ห่างไกลจากโรคถุงลมโป่งพอง1เลยนะครับไม่สูบบุหรี่นะครับหรือเลิกโดยเด็ดขาด2นะครับสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 หรือควันไอเสียต่างๆ3นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับและ4นะครับกินอาหารให้ครบ5หมู่เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะห่างไกลจากโรคถุงลมโป่งพองแล้วนะครับเบสก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองอยู่นะครับให้กลับมาหายใจเต็มอิ่มได้อีกครั้งขอให้มีสุขภาพที่ดีนะครับในทุกลมหายใจ